ทุกคนชิโรอิที่พิมพ์รับเป็นพรีเซนเตอร์เพิ่งผ่านไป 2 เดือน
ยอดขายทะลุ 25,000 กระปุกแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่คนจะเม้นบอกว่าใช้แล้วดีมากแล้วก็ขาวขึ้นจริงๆค่ะ
แต่ก็ยังมีคนที่ลังเลว่า เอ๊ะ จะซื้อดีไหมนะ ถามพิมพ์เข้ามาเยอะมาก วันนี้พิมพ์จะมาตอบทุกคำถามเลยค่ะ
ทำไมชิโรอิ
ใช้แล้วขาวขึ้น เพราะสารสกัดเลยค่ะ ดอกตูมเดลิลี่จากญี่ปุ่น ช่วยกระตุ้นการสร้างกลูต้าภายในผิวทำให้ผิวขาวขึ้นค่ะ
ผิวแพ้ง่ายคุณแม่ตั้งครรภ์ให้นมอยู่ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะชิโรอิผ่านการทดสอบการแพ้จากคุณหมอผิวหนังแล้ว ไม่มีสารกลุ่มวิตามิน A ที่เป็นอันตรายต่อลูกน้อยนะคะ
เนื้อครีมเป็นยังไงบ้าง
เนื้อน้องเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ กลิ่นหอมเบอร์รี่มาก เนื้อเข้มข้นนะคะ ทาไปแล้วเนี่ยจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ไม่เหนียวเนื้อหนาซึมไวมากๆเลยพิมการันตีค่ะ นี่ทาตอนไหนได้บ้าง ทาได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะผิวใสไวๆนะคะ ต้องทาเป็นประจำนะ แต่ถ้าใครต้องรีบใช้ผิวนะคะ ก็โบกก่อนนอนเหมือนพิมพ์ก็ได้ค่ะ ราคาเท่าไหร่ใช้ได้นานไหมบอกเลยนะคะ